โอเค ต่อไปเป็นวิธีการเซตตั้งค่าเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะฮะ อันดับแรกเราก็เปิดฝา นี้นะ เข้ามาด้านใน ด้านในนี้มันจะมีอยู่ 4 ปุ่ม เริ่มจากปุ่มแรกก่อนปุ่มโหมดสวิตช์ กดปุ่มโหมดสวิตช์ เนี่ย ด้านหน้าจะขึ้นมาที่ลักษณะนี้ ก็คือให้เราเลือก เราก็มากดปุ่มโหมด 1 ครั้ง โหมดครั้งแรกนี่ก็คือจะขึ้น H90 ก็คืออุณหภูมิน้ำสูงสุดที่เราเซตตั้งค่าไว้ ก็คือว่าถ้าอุณหภูมิถึง 90 องศาแล้วเนี่ย เครื่องมันจะพร้อมทำงาน หรือ 2 เมื่อมันถึง 90 องศาแล้วเนี่ย ตัวฮีเตอร์มันก็จะตัด กดอีกครั้งหนึ่ง กด up หรือ down นะฮะ อ๋อไม่ใช่ โทษที กด up หรือ down นี่ก็คือการปรับตั้งค่าอุณหภูมิสูงสุด สมมุติเราเซตไว้ที่ 90 องศา กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้คืออุณหภูมิขั้นต่ำของเครื่องนะฮะ ถ้าเกิดเครื่องมันต่ำกว่า 80 องศาเนี่ย ตัวฮีเตอร์มันก็จะทำความร้อน จะไปถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้สูงสุดก็คือ 90 องศา แล้วมันก็จะตัดวนลูปอย่างนี้ กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง โหมดอีกครั้งหนึ่ง จะขึ้น PRC ก็คือ price นะฮะ ก็คือการตั้งราคา ก็คือเราจะมี 3 ช่องสินค้านี้ ช่องหนึ่งอาจจะเป็นกาแฟ ช่องที่ 2 อาจจะเป็นโกโก้ ช่องที่ 3 อาจจะเป็นชาเขียว การตั้งราคานะเราก็กดที่ช่องที่ 1 ก่อน กดช่องที่ 1 แล้วมากดที่ down หรือ up กดที่ down นะฮะ ก็คือช่องที่ 1 เนี่ยจะตั้งราคาไว้ที่ 0.03 ก็คือแก้วที่ 1 เนี้ยเราตั้งราคาไว้ที่ 3 บาท กดช่องที่ 2 สินค้าช่องที่ 2 แล้วมากดที่ down ช่องที่ 2 เนี่ยเราตั้งราคาไว้ที่ 2 บาท แล้วกดสินค้าช่องที่ 3 สินค้าช่องที่ 3 เราก็มากด down เช็คราคา ก็คือช่องที่ 3 เนี่ยเราตั้งราคาไว้ที่ 1 บาท วิธีการเปลี่ยนแปลงราคาก็กด down หรือ up กด up ก็จะขึ้นมาที่ 2 บาท 3 บาท ถ้ากด down กลับมา โอเค เราโอเคที่ราคาที่แก้วที่ 3 1 บาท กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะขึ้นเป็นลักษณะคล้ายๆกับ WAR ก็คือ water ก็คือการตั้งระดับน้ำในแก้ว เหมือนเดิมฮะ กลับมาที่ 3 ช่องสินค้า กดไปที่ช่องที่ 1 แล้วมากดที่ดาว เนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ 0.6.0 ถ้าเราคิดว่าเราเทสดูแล้วมันมากไปแล้วกดลดลง ถ้าเรา test ดูแล้ว น้ำมันน้อยไปเราก็กดเพิ่มขึ้น เหมือนกันนะไล่มาที่ช่อง สินค้าช่องที่2แล้วกดเหมือนเดิม โอเค ไปโหมดต่อไปฮะ กดอีกครั้งหนึ่ง คล้ายๆกับ BEU อันนี้ก็คือเป็นความเข้มข้นของผงที่เราจะใส่เข้าไปใน3ช่องนี้ เหมือนเดิมฮะ กดช่องสินค้าช่องที่1แล้วกดดาว ตอนนี้เราตั้งความเข้มข้นไว้อยู่ที่ระดับ 5.0 ถ้าเราลอง test ดูแล้วเนี่ย มันเข้มข้นน้อยเกินไปแล้วกด up แล้วก็ลอง test ดูฮะว่าความเข้มข้นเป็นไงบ้างเหมือนกันฮะก็ไล่มาที่ช่อง 2 ช่อง 3 แล้วกด down กด up ต่อไปโหมดต่อไปฮะ มาที่โหมดต่อไปนะก็กดไปที่ปุ่มโหมด กดอีกครั้งหนึ่ง มันจะขึ้น SAL ก็คือว่าจะเช็คว่า สินค้า3ช่องนี้ มันขายไปได้กี่แก้วแล้ว เหมือนเดิมไล่มากดที่ช่องสินค้าช่องที่1แล้วมากดปุ่ม ดาว เนี่ยมันจะขึ้น อันนี้จะเป็นหลักหมื่นหลักพัน กดอัพอีกทีหนึ่ง มันยังขายไม่ถึง โอเค หมื่นหลักพันแล้วอันนี้ก็คือหลักร้อยเท่ากับว่าสินค้าช่องที่1เนี่ยเราขายไปแล้ว101แก้ว กดเนี่ยก็คืออันนี้จะเป็นหลักหมื่นหลักพันกดอัพอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแก้วสินค้าช่องที่1ขายไปแล้ว101แก้ว เหมือนเดิมฮะกลับมาที่ช่องสินค้าช่องที่2แล้วกดปุ่มดาว หลัก กดดาวอีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็คือหลักหมื่นหลักพันยังไม่ถึง กดอัพ อันนี้ช่องที่2ขายไปแล้ว61แก้วต่อมาเป็นสินค้าช่องที่3เหมือนเดิมกดปุ่มนี้กดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือหลักหมื่นหลักพันยังไม่ถึงกดอัพอีกทีหนึ่ง สินค้าช่องที่3ขายไปแล้ว34แก้ว โอเค test ซิมโหมดต่อไปฮะ กดอีกครั้งหนึ่ง โหมดตัวนี้ก็คือว่าเราจะตั้งค่าว่า เวลาที่จ่ายสินค้าแล้วเนี่ยจ่ายน้ำออกมาเนี่ยให้แก้วหล่นมาไหม หมายความว่าถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่ กลับมาที่สินค้าช่องที่1แล้วกด ดาวศูนย์นี่ก็คือว่าจะมีแก้วพลาสติกใน แก้วกระดาษในตัวเครื่องตกลงมาแต่ถ้าเราตั้งเป็นค่าเป็นที่ เลข1เนี่ย เราต้องมีแก้วมาลอง มันจะมีในน้ำออกมา จะไม่มีแก้วกระดาษในตัวเครื่องออกมา โอเค กดโหมดต่อไป กดอีกครั้งหนึ่ง ก็วนกลับมาอันเดิมละ พอเราตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดตู้แล้วเข้ามากด สวิตช์โหมดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ด้านหน้าจะขึ้น เนี่ย SAV ก็คือ save การตั้งค่าเครื่องเท่านี้ฮะง่ายๆ